ถ้าวันนี้คุณแฟนมีโจทย์ว่าอยากหาร้านอาหารที่ถ่ายรูปสวยราคาไม่แรงแต่อาหารต้องอร่อย Sweet Guide ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ
ส
DusitGourmet ที่บ้านดุสิตธานีรองว่าตรงตามบีฟคุณแฟนแน่นอนนี่คือคาเฟ่หรูสไตล์ไทยโมเดิร์นของดุสิตธานีนะคะ
รับ ที่
บรรยากาศดีมากที่นั่งติดริมหน้าต่างไปเลย
ขอ และ
นี่คือ lunch set ราคาไม่ถึง หนึ่ง แบงค์เทาเราจองผ่าน Hungry Hub มาเราเลือกเป็นของคาวสองอย่างนะคะเมนูแรกของเราก็คือ
เรา เมนู
Butter Chicken Taco แป้งกรอบอร่อยสุดๆ
แป้ง
บีบมะนาวเพิ่มคือจึ้งมากอีกเมนูคือ
และ
Pan-seared Sea Bass Steak สเต็กปลาเนื้อหวานฉ่ำหนัง
เป็น กรอบ
เครื่องก็แน่นเราว่าเมนูนี้ดีเลยส่วนชาเราสั่งเป็น
ส่วน
premium cream caramel tea อันนี้ไม่ได้รวมในเซตนะคะ หอมคาราเมลรสชาติดีมากท้ายด้วยของหวานบลูเบอรี่วอฟเฟิลที่ให้สตรอเบอรี่กับกีวีมาเยอะเป็นการปิดท้ายที่ดีเราคิดว่าถ้าไม่ได้หิวมากทานประมาณนี้
ปิด ชอบ ถือว่า เรา
สอง คนคืออิ่มพอดีพอดีเลยค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยบรรยากาศดีโซน
มี
outdoor ด้วยนะคะเผื่อใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศ แล้วก็มีขายเบเกอรี่ที่ราคาเริ่มต้นไม่ถึง ร้อย บาทกำลังหามื้อชิลๆในราคาน่ารักแนะนำที่นี่เลยค่ะ
ใคร